ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีด้วยนะครับทุกคน วันนี้มากับเกม Roblox ใน map Brookhaven นั่นเองครับทุกคน วันนี้ใน map Brookhaven ก็มีการอัปเดตใหม่ ก็คืออัปเดตจะมีก็คือ บ้านใหม่สองหลัง หลังปกติกับหลัง Premium แล้วก็จะมีการมีหิมะกับน้ำท่วมด้วยนะครับทุกคน ในส่วนของ map ส่วนตัวหรือเซิร์ฟ Brookhaven ส่วนตัวจะสามารถปรับเวลาได้นะครับทุกคน จะสามารถปรับเป็นมีหิมะด้วย หรือว่าจะเป็นน้ำท่วมด้วยก็ได้นะครับทุกคน แต่ถ้า map Brookhaven แบบปกติก็จะสุ่มๆกันไปครับทุกคน ในวันนี้ก็เราจะมาสอนหาตู้เซฟของบ้านใหม่นะครับ ก็คือจะมีบ้านหลังนี้กับหลังนี้นะครับ ส่วนบ้านฝั่งหลังที่หนึ่งก็ตู้เซฟก็หาง่ายมากนะครับ ส่วนบ้านของ Premium ตู้เซฟซ่อนอยู่ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหาตู้เซฟของบ้าน Premium นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปสู่ 10,000 subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าคนดูคลิปตอนนี้กดติดตามแค่ 5.5% อีกตั้ง 94.5% ยังไม่กดติดตามเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราวับไปบ้านที่ทะเลกันเลยครับ เอ้ยผิดบ้าน ไปไหมครับ ไปไหมนะครับ ไปบ้านที่ทะเลเลยครับ ถึงแล้วครับบ้านที่ทะเล โอ้ยจมน้ำครับ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านหลัง Premium กันเลยนะครับ สร้างเลยครับ รอสักครู่นะครับ เลื่อนไปเลยนะครับ บ้านหลัง Premium กดสร้างเลยครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ บ้านหลัง Premium บ้านหลังใหม่ ล่าสุดใน map Brookhaven ก่อนอื่นก็เราจะมารีวิวบ้านก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไร หลังจากรีวิวเสร็จเรามาดูตู้เซฟกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้นบนสุดเลยนะครับ ก็คือชั้นที่3 ชั้นที่3นี้ก็จะมีทั้งหมดเป็น3ห้องนอนนะครับ ห้องนอนแต่ละห้องก็สวยงามมากเลยนะครับ สวยจริงๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปกันเลยนะครับ ชั้นต่อไปก็คือชั้นที่2นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นกับห้องครัวนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรา มาดูชั้นล่างสุดเลยนะครับ ชั้นล่างสุดก็จะมีที่จอดรถกับ สระน้ำนะครับ ก็คือเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตู้เซฟกันเลยนะครับ เข้ามาในห้องน้ำเลยครับ แล้วก็ทะลุมากำแพงนี้เลยครับ นี่ครับ ก็จะเจอตู้เซฟแล้วครับ ง่ายๆครับ แค่นี้เองครับ ง่ายโคตรๆเลยครับ โอเคครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็มีคลิปเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปสู่ 10,000 subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย